มาผิดโรงแรม วันนี้คือวันสวยๆนะ บัตรหล่น จะออกมาเก็บยังไง ตอนออกจะติดบัตรออกยังไง ชีวิตนกนก ไม่มีที่นั่งเลยอ่ะ นั่งหน้าส้วมมากแล้วคือคนเดินเข้าเดินออกส้วมบ่อยมากอ่ะ ดู นั่งหนึ่งเว้นหนึ่งนั่งหนึ่งเว้นหนึ่ง ไม่มีการนั่งติดกันเลย ไปไหนไม่ได้เลย ได้แต่วนรอบเนี้ย จะมาเดินเฉิดฉายบนหลังคาบ้านคนอื่นซะหน่อย เป็นไงล่ะ เสียใจ เป็นนกก็ต้องเกาะอยู่ตามเสาสูงๆอย่างนี้ เสียใจ อันนั้นคืออีกทัวร์หนึ่ง เสียใจ เสียใจที่เห็นคนอื่นเขาไปนู่นแล้ว นู่นนู่นนู่นนั่งไปนู่นแล้ว เสียใจ แล้วเจ้คือกระเป๋าตังค์โดนล้วงไปเลย
คือมารู้ตัวตอนขึ้นแท็กซี่มาสนามบินแล้ว เอาไปทั้งกระเป๋าตังค์เลย คือมันก็ปิดกระเป๋าให้ด้วยนะ
ปิดให้ด้วย อันนี้หักไปเลยจ้า
เจอทุกรูปแบบค่ะ